ชนาเหมือนกับน้ำคือสาสำหรับชาล้างสิ่ี่ี่รกปรกซึ่งมีภายในกายวาจาใจของเราใจที่พร้อม้วยความโกรแจ,จ่จุจบตายอยู่ภายในตัวแต่ว่าเป็นใจที่สกประปจึงต้องชำระล้างโดย น้ำที่สนาดชนะการสร้างงานความดีทั้งหลายนี่ก็เป็นเหมือนกับน้ำที่สะอาดการฝึกหัดสติปัญญากางแก้ไขก็คือว่าน้ำที่สะอาดเพราะคําว่าสาสนธรรมก็ต้องรวมถ่งแบบนี้เข้าด้วยด้วยสะอาดผ้าที่ไม่สะอาดก็ไม่น,น่านุ่งคง อะไรอะไรก็ตามที่ไม่สะอาดก็ไม่น่าดูถือชานถือช้าไม่สอยต่างๆที่ไม่สะอาดมันก็ไม่น่าใชา้จึงต้องชำระล้างให้สะอาดก่อนที่จะนำมาใชา้จิตใจเป็นของสกปรกไม่สะอาดมาดั่งเดิมมันเป็นพื้นฐานอันหนึ่งแห่งความไม่สะอาดที่มีมาปกิจิตเทเมอ งการเวลาที่เราทราบดีทราบชั่วดังที่เราทราบอยู่เวลานี้จึงต้องพย,ยายามชำรงสิ่งที่โสโปรดภายในกายวาจาใจของตนความมัสะอานนี้แหละพาให้เกิดความทุกข์ความลำบากในพบดน้อยพบใหน่ขึ้นอยู่กับความสัต ไม่สะอาดนี้เป็นมูลฐานของใจการทำนได้มากน้อยก็คชือวตัดความทุกข์ย่ยุ่นทางเข้ามาเป็นลำดับคำว่าความเกิดแก่เจ็บตายก็คือสายทางแห่งความทุกข์ความลำบากนั่นเองหากเราจะสามารถ เก็บกวาดเอาภพซากของเราที่เคยเกิดแก่สจดตายมาในวะะนัฏฏงนี้แม้เพียงคนเดียวเท่านั้นมารวมตัวเขา้ามรวมเป็นกองไว้ให้เราเป็นคนดูแต่ว่ามีอะไรที่น่ากลัวยิ่งกวา่าดูพบชาติดูซากของตัวเองที่เ,เกิดแก่จบตายอยู่ คือกลับนักในตัวแล้วรวมมาอยู่ในกองเดียวกันงับในกองนั้นไม่ใช่จะมีเพียงแต่ว่าชาตมนุษย์ที่เราเคยเกิดเป็นมนุษย์แล้วตายจะมีชาตอะไรบ้างเต็มไปหมดที่เราไม่เคยเห็นเลยเขาจะได้เห็นในกองแห่งภพชาติทั้งเราที่นํามากองไว้นั้นของบุคคลผู้เหญ่นี้เท่านั้นน่ากลัวว่าในโลกมนุษย์เราเนี่ย แผ่นดินไทยเรานี่มันจะไม่มีคีอกองที่เลยซ้ำไปแล้วมันจะไม่น่ากลัวอย่างไรเราจิงอื่นที่เห็นว่าเป็นพิษเป็นภัยมาเห็นมากมายอะไรเรายังกลัวกันแม้แต่ผีเกิดมายังไม่เคยเห็นตัวผีก็ยังกลัวกันยิ่งเห็นตัวพิษภัยซึ่งเป็นเรื่องของเราเองเป็นตัวของเราเองไปมากองไว่ให้เราเห็นทําไมเราจะไม่กลัวเพราะเป็นสิ่งที่น่ากลัว ทว่าซากผีก็เราเป็นผีหเห็นจะทัดไม่ทราบว่าซากผีที่ออกไปจากเราไปเป็นเช่นนั้นน่ะเป็นซากผีชนิดใดบ้างเต็มไปหมดแม้เราเกิดมาในโลกนี้เป็นเวลานานเป็นไรก็ตามเรายังไม่เคยเห็นเลยซากชนิดนั้นๆที่เราเคยเกิดเคยเป็นมาแล้วแต่มารวมตัวให้เห็นอยู่เฉพาะหน้าเราในกองซากอันเดียวกันนั้นกองใหญ่โตขนาดไหนด้วยแล้วเป็น ซากของสัตว์ชนิดใดด้วยที่ลองเข,ข้าอยู่ด้วยกันแล้วมันจะไม่น่ากลัวไงถ้าหลบสไลด์นูน้นเป็นไรไม่มีอันใดที่จะน่ากลัวยิ่งกว่า,วาวกองพบกองชาติของเราเล็ดซากผีของเราเราไปกลัวถึงแต่ผีภายนอกไอ้ผีเรื่องตัวเองที่แตแสดงตัวในพบในชาตินั้นๆแล้วรวมตัวเข้ามาเป็นให้เราเห็นประจักษ์นี้เราไม่ค่อยกลัว ทีนี้เมื่อเราเห็นเช่นนั้นแล้วไม่มีความกลัวใดในโลกนี้จะจะมากยิ่งกว่าความกลัวซากของเจ้าของท่านพระพุทธเจ้าท่านจึงสอนท่านทรงรู้ทรงเห็นถึงขนาดนั้นแล้วนำมาสอนพวกเราให้เห็นภยัยให้เห็นเรื่องของตัวเองว่าเป็นความทุกข์ยากลําบากย่างไรแต่ภพชาติหนึง่งหากมาเกิดเป็นเพืยอนมนุษย์นี้ก็ม่สู่ทลายนักให้พบชาติอื่นอื่นนึงเลย ที่มันน่ากลัวแล้วกินน่าขยักขยงความทุกข์ความลำบากทรมานเอาทาาว่าเอาเป็นไปได้อีกแล้วจะตกนรกตกมาอยู่ที่ตรงไหนเป็นซากเปรตซากผีอะไรก็ตามให้มาเป็นซากมองเห็นไม่ตาเนื้ออีกด้วยแล้วยิ่งจะเป็นสิ่งที่น่ากลัวมากมายอีกน,นี่ก็เพราะเรา แม้จะเคยเป็นมาแล้วแต่ไม่สามารถที่จะมองเห็นได้จำก็จำไม่ได้สิ่งที่เคยเป็นมาแล้วความจำนั้นมันหมดไปเสียโดยความจำไม่มีความหลงลูมนั่นแหละโดยเป็นกำแพงกัน้นภัยที่เราเคยเป็นมาไม่ให้เราเห็นแล้วก็เป็นเครื่องเสริมอยู่ในตัวให้เกิดความประมาทเหมือนนังว่าภพชาตินี้ อัตภาพเดียวเพียงที่เห็นอยู่รู้อยู่นี้เท่าน,นั้นนี่นี่ก็เป็นกำแพงอันหนึ่งที่กั้นมาให้เราสามารถมองเห็นภัยในสิ่งที่เป็นภัยสํสำหรับตัวที่เคยแสดงไว้แลก็ทำให้เกิดความประหม่านอนใจเห็นภาวาตายหน้าสูงไปซะอะไรนี่ก็มีจำนวนมากเพราะมันไม่เห็นก็สุดยุสัยที่จะว่ามันมี ต่อย่างน้อยก็ควรเชื่อผู้รู้ผู้ฉลาดดังที่เราทั้งหลายปฏิบัติตนอย่างนี้ก็ชื่อป็นผู้เชื่อเชื่อผู้รู้ผู้ฉลาดนักปราชญ์ทั้งหลายท่านมองเห็นมีมีตาอันยืดยาวมีตาอันแหลมคมดจแ,แก่ขยานคือปะพุธเจ้าเป็นตน้นที่ทรงพนามว่าโลกวิถูรู้แจ้งเห็นสิ่งโลกรู้ทุกสิ่งทุกอย่าง รู้จนต้องพบเรื่องชาตของสัตว์เกิดที่นี่ตายที่นู่นแลวเป็นมานากน้อยเันไหรถึงเราจะไม่รู้จำไม่ได้ก็ต่างาและประมวลมาสู่ ความปัจจุบันที่เป็นอยู่เวลานี้ว่าผู้นี้แหละที่เคยเป็นนักโทษมาแต่ก่อนว่าอย่างนั้นเลยมันจะไปเจ้าฉกเจ้าลักเจะาปลตนเจ้าโสมถูกกินของเงินทองแล้วไปเจ้าฆ่าลูกฆ่าคนที่ไหนมาก็ตามเถอะมันนับไม่ได้เพราะโจนหัวโจมันลูนามมาตั้งแต่วันเกิดมันรู้จากเดอนสาภาวะ ทำแต่งานอย่างนี้มาทาั้งนั้นจจนั้นจะจําได้ยังไงแม้แต่เจ้าของมันเองมันยังจาไม่ได้ที่มันเคยทําหม่านนั้นแต่เมื่อจับตัวได้แล้วก็ให้ทราบว่าตัวนี้แหละคือตัวหวัวโจกไปเชื่อทําสิ่งทั้งหลายเหล่านั้นจับเอาตัวนี้แหละใส่คุกใส่ตารางไม่ต้องไปจับเอาเรื่องเอาราวที่มันไปทํเหล่านัน้นนี่เราก็ไม่ต้องไปจับเอานูน่นแหละถึงเกิดมาก,กี่พบกี่ชาติที่มันเป็นเรื่องผ่านมาแล้ว แต่มาจับเอาตัวปัจจุบันซึ่งเป็นตัวนักก่อโทษก่อกรรมอยู่ภาในจิตใจนี้ฝึกทรมานกันอยู่ที่ตรงนี้พยายามแก้ไขตัวเป็นพิษเป็นภัยที่คอยแสดงออกอยู่ทุกเวลามีหลาณภนะายในใจของเรานี้ด้วยสติปัญญาของเราคนคิด้เห็น สิ่งที่เป็นทุกข์ที่เคยมาในธาตุหนึ่ง,งขันก็ให้ประมวลมาในธาตุขันของเรานี้เวลานี้มีทุกข์มากน้อยเพียงไรตั้งแต่วันเกิดจนมาทาจถึงัดนี้ธาตุขันอันนี้สแสดงความทุกข์มามากน้อยเพียงไรก็เต็มธาตุเต็มขันเต็มตัวแล้วหลอกมาไม่มากยิ่งกว่านี้ไม่น้อยยิ่งกว่านี้หีืยว่าเต็มตัวจึงไม่น่าสงสัยในเรื่องทุกข์ ที่จะเป็นไปข้างหน้าจะเป็นยังไงบ้างก็เป็นทํานองที่เป็นอย่างนี้เองที่เป็นมาแล้วก็เป็นทํานองที่เป็นอย่างนี้เป็นอย่างน้อยมากกว่านั้นก็คือเป็นสัตว์ต่าต้อยสัตว์อัพอย่างนี้อาจจะมีมากกว่าที่เป็นอยู่ในเวลานี้อย่ยังไงก็ให้ประมวลมาว่าคือเรื่องความทุกข์คุงเป็นสาเหตุมาจากความกดแจ็เจ็บตายนี้แหละ เป็นสําคัญนั่นก็คือเรื่องของที่เหลือดาราเนี่ยเป็นสิ่งที่ปาให้ไปเกิดไปตายอยู่ในที่ต่างๆในภพชาติต่างๆประมวลลงมาในจิตรวมเดียวพยายามแก้ไขยอยู่ที่ตรงนี้สติพยายามฝึกฝนอบรมให้มีพยายามตั้งสติ ใ,ใกล้คิดกับตัวคืออยู่กับตัวนั่นแหละดีปัญญาใช้ความพิจพิจารณาโดยถียกองทุกจาผ้าจาขันอันนี้เป็นเครื่องพิสูจน์พิจารณาและเป็นสิ่งลับปัญญาอยู่ในตัวจิตใจจะตใมีความผ่องใสโดยอาศัยาธาตุขันซึ่งถือว่าเป็นกองทุกนี้มาเป็นปุ๋ย เครื่องหล่อเลี้ยงจิตใจด้วยการพิจารณาโดยทางปัญญาพระพุทธเจ้าและสาวกทั้งหลายท่านอาศัยธาตุขันเนี่ยเป็นตุ๋ยหรือเป็นหินหลักปฏิปัญญาให้คมกระเมื่อพิจารณาสิ่งหล่านี้รู้รอบขอบคิดแล้วความพ้นทุกข์ก็ไม่ต้องบอกเพราะมันติดสิ่งหล่านี้เองไม่ใช่ติดอย่างอื่นใดอันนี้เป็นหลักใหญ่ภายในร่างกายของเราก็ติดขันธ์ห้านี่ ติดทันห้าติดใจจัของมันยังไปฏิดอย่างอื่นม่รู้อย่างอื่นรู้คันห้าแล้วมันก็ไม่พ้นที่จะรู้ต้นเหตุหรือลากเงาเข้ามุมของมันไม่ได้ได้จต่ใจดูตรงไหนถ้าดูให้ชัดด้วยปัญญาด้วยความจดจ่อมันก็เห็นความจริงจากสิ่งนั้นนั้นบรรดาอาการทั้งหลายที่มีในร่างกายของเรานี ถ้าดูด้วยความผิวเผินดูสักแต่ว่าดูมันก็ไม่ค่อยเกิดปัญญานอกจากจะเกิดความลำแขวเแบบนั้นเพราะนั่นเป็นเรื่องของโลกดูแบบโลกดูแบบธรรมผิดกันดูแบบธรรมดูด้วยความจดจ่อดูด้วยถติด้วยปัญญาอุบายต่างๆต้องเกิดขึ้นจากการดูในลักษณะพระพุทธเจ้าและสาวกทั้งหลายท่านเกิดความฉลาดแหลมคม และสลัดปัดทิ้งสิ่งทั้งหลายเหล่านี้ได้ด้วยการดูแบบที่ว่านี้จิตกับอัศธากับขันนี่มันค้าเข้ากันอยู่ตามหลักธรรมชาติของมันซึ่งมีพิเลสเป็นผู้ว้อยรักเอาไว้เพราะฉะนั้นจึงมีความจําเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องพิจารณาสิ่งเหล่านี้ใีธาตุขันของเราดูมันทุกระยะทุกขณะ พิจารณาทึงความตั้งขึ้นมาเป็นรูปเป็นกายเป็นหญิงเป็นหญเป็นชายและกาหนดพิจารณาถึงความส่วนความสลายลงไปแห่งธาตุขันนี้เรียกว่าความเกิดขึ้นความดับไปหรือความตายความสลายลงไปจนมีความชํนนิชันนาเราไม่นับเที่ยวแต่เราถือเอาความชันนิชํนนาความคล่องแคล่วของจิตใจได้เห็นสิ่งนี้ ตามหลักความจริงอย่างจริงใจมีเป็นผลเกิดขึ้นจากการพิจารยณาดูแท้ถ้าดูเพียงผีเผินดูศักแต่ว่าดูดูแบบโลกโลกดูแบบจนแบบจำไปแบบอะไรคงครงโครงการ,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 รไปอะไรอย่างนั้นไม่เกิดประโยชน์เพราะมันเป็นแบบโลกไปเสียถ้าแบบทมแล้วก็ต้องดูให้เห็นตามความจริงของสิ่งที่จริงและมีอยู่ภายในตัวของเรา มันยังไม่แตกก็กำหนดให้มันแตกได้ระวังกำหนดให้แตกลงไปตั้งขึ้นมาเพราะเรื่องความคิดมันเป็นอย่างนั้นมันนี่ตั้งขึ้นมาก็แตกไปนี่ผสมกันขึ้นเป็นรูปเป็นกายแล้วสลายตัวลงไปเป็นดินเป็นน้ำเป็นลมลงไปนี่เป็นหลักธรรมชาติของของสิ่งอย่างนี้เป็นอยู่อย่างนี้เพราะจิตเป็นเจ้าตัวกลางเนื่องจากความมุหแวงของตัวเองถ้าให้เป็นเช่นนั้น ต้องในอบรมจิตใจให้มีความเฉลียวฉลาดด้วยสติปัญญาทันกับเหตุการณ์คิดถึงเวลากล้าหาญกล้าหาญเช่นเดียวกับความขี้ขลาดกลัวนั่นแหละไม่ผิดอะไรกันเวลากลัวกกวัวมากที่สุดสิ่งที่สัตว์โลกกลัวก็คือเรื่องความตายไม่มีสัตว์ตัวใดจะมีความกล้าหาญต่อสิ่งนี้เลยทว่วโลกดินแดนมีความมีความตายเป็นสําคัญที่ จังกิตของสว์โลกให้ก,ก,กระทบกระเทือนรู้ชอกช้ำอย่างหนักแล้แก่ความกลัวตายเมื่อได้พิจารณาเรื่องความตายนี้ให้เห็นชัดเจนตามความจริงแล้วก็ไม่มีอะไรที่จะกระหารยิ่งกว่าใจอีกที่รู้เรื่องความตายโดยความกระหารขึ้นมาเพราะการหลงเรื่องความตายทําให้เกิดความกลัวการรู้เรื่องความตายทําให้เกิดความกระหารขึ้นมาในลักษณะ เช่นเดียวกันหี่งมันเป็นคู่คู่แข่งกันความกลัวกับความกล้าเป็นคู่แข่งกันในเวลาเดินทางคือการปฏิบัติคือกําลังปฏิบัติอยู่แต่เมื่อได้ผ่านพ้นจากความแข่งกันทั้งสองนี้แล้วความกลัวก็ไม่มีความกล้าก็ไม่มีคือพ้นไปแล้วก็ไม่าสาดจะมากล้าหาอะไรอีกจะมากลัวหาอะไรอีก ความกลัวจึงหมดความกระทบกระเทือนความกระเพื่อมของใจจึงไม่มีความกลัวก็เป็นความกระเพื่อมเป็นความขยาดจิตใจความกล้าก็เป็นความกระเพื่อมความขยาดจิตใจไปชนิดหนึ่งความไม่มีกล้าไม่ความไม่กล้าไม่กลัวเพราะความรอบคอบโดยสมบูรณ yeah. ์แล้วนั้นไม่มีสิ่งใดมากระทบกระเทือนไม่ไม่มีความกระเพื่อมจิตใจต่อจิตใจเลย นี่เป็นกระทที่ปกติริงล้นล้วนนี่ผิดกันนลยในภูมิน,นี้ก็เกิดขึ้นมาจากการพิจารณาความกลัวก่อนจนเกิดความกล้าหาญขึ้นเมื่อแก้ความกลัวได้ก็เกิดความกล้าขึ้นมาถัดไปจากนั้นก็แก้ได้ทั้งสองความกลัวก็แก้ได้ความกล้าก็หายไปเพราะเป็นสิ่งนี้ต้องชำระด้วยกันทั้งสอง นี่เป็นสิ่งที่จะปล่อยวางด้วยกันทั้งสองอย่างเช่นเดียวกับคําว่าบาปและบุญบุญต้องว่าต้องอาศัยไปตลอดสายทางที่เดินอยู่ในวัฏสงสารนี้แต่เมื่อได้พ้นแล้วคําว่าบุญและบาปก็ปล่อยไปได้ก็ปล่อยไปเช่นเดียวกันตามที่ท่านสอนไว้ในธรรมว่าบุญยญปาปะปาหิณะบุคคลได้แก่พระอรหันต์ท่านทู้มีบุญและบาปอันละเสียแล้วนัก ำรรมบุญก็เหมือนกับสายทางเดินของเราเราต้องการไปถึงจุดใดทางมีความจําเป็นต่อาการเดินของเราจนถึงจุดนั้นเมื่อถึงจุดนั้นแล้วทางก็หมดความหมายหรือหมดความจําเป็นไปธรรมบุญนี่ก็จมถึงเราจนกระทั่งถึงมิมุติบุญกุศลที่เราสร้างมาทั้งหมดนี้เป็นเครื่องสนับสนุนเราจนกระทั่งถึงมิมุติคือความหยุดพ้น เมื่อหลุดพ้นแล้วคำว่าบุญและบาปซึ่งเป็นส่วนสมมุติด้วยกันทั้งสองเงื่อนก็ผ่านไปเองไม่ใช่ท่านจะสลาดปัดทิ้งบุญไม่ชอบบุญอย่างนั้นนี้เป็นความรังเกียจในบุญเป็นความขายะแขยงในบุญ,ออเ,ขขบญเห็นเห็นว่าบุญซึ่งจะก่อนเห็นว่ามีคุณค่าแล้วบัดน,นี้การเป็นศัตรูขึ้นมาและสลัดถัดปัดทิ้งเสียอ,อย่างนี้ไม่ใช่เมื่อพอแล้วมันก็ปล่อยกันเองเช่นเดียวกับเรารับทานอาหาร รับทานไปรับทานไป,นไปเมื่ออิ่มแล้วมันก็ปล่อยกันเองเช่นเดียวกันไม่ใช่จะได้เบื่ออาหารกําลังเกียดอาหารปรโกรดไปเกลียดอาหารอย่างนั้นไม่ใช่เป็นความอิ่มพอในทะ่าขันแล้วมันก็ปล่อยกันไตเองโดยหลักธรรมชาติทั้งหมดนี่คําว่าละบุญก็เป็นอย่างนั้นทนบาปคือความสมองในตั้งใจตั้งใจตรตั้งใจถอนต้นเห,หยุ่อของมันคืออะไรมันทําให้ เกิดเป็นบาดขึ้นมาเป็นความเศร้าหมองขึ้นมามีอะไรเป็นสาเหตุแก้สาเหตุมันเมื่อแก้สาเหตุลงไปแล้วความเศร้าหมองซึ่งเป็นผลมันก็ดับไปการแก้เหตุแก้สาเหตุแ่นความชั่วทั้งหลายให้ความสมองขึ้นไปนั่นก็คือะเป็นการสร้างกุศลภายในตัวคือความฉลาดขึ้นมามันมีความฉลาดมันก็แก้สิ่งเหล่านี้ไม่ได้เมื่อความฉลาดพอตัวแล้วก็แก้สิ่งนี้ได้สิ่งนี้ได้เมื่อแก้ได้หมดโดยสิ้นเชิงแล้วความความฉลาดก็หมดความหมายไปเอง คือมันผ่านน้มันไปโดยหลักธรรมชาติเหมือนหลังคำที่ว่าชาติปัญญานี้เป็นต้นเป็นเครื่องมือทํางานแก้กิเลสดทุกประเภทะพ่นไปจากสติปัญญานี้ไม่ได้เลยเป็นเครื่องมือไปทาคันมากในการแก้กิเลสดทุกประเภทแต่เมื่อเวลาแก้ที่เลสดซะจนหมดไม่มีอะไรเหลือภายในจิตใจน้าสติปัญญาซึ่งเป็นเครื่องมือก็ผ่านไปเองเหมือนเราเราปล่อยมือปล่อยเครื่องมือกันเอง พอทำงานเสร็จแล้วเครื่องมือก็ต้องต่อนะปฏิปัญญาเป็นเครื่องมือมแท่เป็นผลที่เราจะถึงรับไม้ตลอดไปเป็นเครื่องมือฟัทงทาง่ทานพูดไว้เป็นไรสมาธิสามารถทั้ทงกระโปเป็นต้น,นเป็นมา์นะฟังระหว่างมร์มร์แปลว่าอะไรแปลว่าทางเดินหรือเครื่องมือทํางาน ็แก่อแก้กีดทางเดินของจิตนี่เป็นทางเดินอันราบรื่นดีงามปลอดภยัยเนี่ยเป็นมัชชิมาเป็นศุนย์กลางแห่งความถูกต้องดีงามทุกสว่วนถูกต้องในการแก,รก้กิเลสตปัญหาอสวะทุกประเภทไม่มีเครื่องมือใดจะเหมาะสมรือทีเหมาะที่สุดยิ่งกว่าเครื่องมือคือนักแปดนี้เนี่ยและเป็นทานตรงแนว ต่อมาผลนิ่ัานก็คือทางสายนี้ท็เรียกว่ามัชชิมาเน่แน่เช่นนั้นเมื่อถึงจุดหมายปลายทางแล้วคาว่ามัชชิมาซึ่งเป็น้นทางนี้ก็หมดความหมาเยเองเพราะถึงที่แล้วใครจะไปกอบโขยหรือแบบถามอ,อ้นทางไปแล้วไปแล้วก็เป็นไปตามความคิดเนี่ยที่นว่าวคุญภาปลาปะาไปหน้าบุคคล คูณบุญแม่บาปอันนาเสียแล้วันีละแบบนี้เองใช่ยละแบบต่างใจฉะลาดปัดทิ้งเป็นสิ่งที่น่าเพราะเป็นสิ่งที่น่ากลัวนะว่าหวาดเสียวน่าเกลียดอะไรอย่างนี้ไม่ใช่อย่างนั้นถ้าจะได้กลัวขนทางถ้าจะเ,เกลียดทนทางทางไปที่เดินไปแต่เมื่อไปถึงที่แล้วมันก็ผ่านกันไปเองหรือหมดความหมากันไปเองอย่างนั้นต่างหากด้วจิตก็ เดินส th ุดทางอยู่ถ้าว่าจะอยู่ถ้าว่าอยู่อยู่ด้วยความเมอสุดใจนะถ้าว่าอยู่ก็อยู่ด้วยความเมอสุดใจไปด้วยความเมอสุดใจไม่อยู่ด้วยความเมอสุดไปด้วยความเมอสุดทุกอาการไม่ไม่ไม่ละความบริสุทธิ ที่บริสุนแล้วเป็นเช่นนี้นี่คือกิตที่ที่ผ่านพ้นจากภายทั้งหลายแหล้หมุกด้วยใหญ่ท่านพิเศษท่านวิเศษอย่างนี้ผ่าขันก็เหมือนกับเราๆท่านทันนี่แหละมีการเจ็บการปวดไข้ได้ป่วยเป็นธรรมดาตววหัวตัวร้อนไม่ผิดกันอะไรเนะี่ ก็ถากขันมันเหมือนกันมันก็ต้องเป็นกองทุกข์เหมือนกันนั่นแหละเป็นแต่เพียงว่าจิตที่แยกตัวออกได้โดยท้่เชิงแล้วนั้นไม่มีการกระทบกระเทือนถึงจิตนี้ยอาการของาตุขันจะเป็นมากน้อยเก่างไรก็ทราบตามอาการของมันที่แสดงตัวโดยทางปัญญาที่เคยทราบไว้แล้วแม้ปัจจุบันที่ปรากฏขึ้นมาให้เป็นความทุกข์เฉพาะหน้าก็ไม่หลงเพราะปัญญาไม่พาให้หลง นอกจากความโง่ตอนนั้นเองท้ายคนหลงนี่ปัญญาเมื่อได้แจ้งการรู้ปูพวงไปหมดแล้วก็ไม่ไม่มีอะไรที่จะมาหลอกปัญญาได้อีกก็เห็นชัดตามเป็นจริงอยู่แล้วโดยหลักธรรมชาติขาดตัวแล้วเนี่ยไม่มีอะไรกาเริดเพราะฉะนั้นเรื่องถทขันจะแสดงไปเป็นตามอาการของมันในลักษณะใดก็ทราบตามลักษณะนั้นๆนจนกระทั่งถึงวาระสุดท้ายของของขันที่มันทนไม่ไหวมันสลายตัวลงไปก็ศราบมันสลายตัวลงไป ผู้ิตัวผู้บริสุทธิ์ก็ไม่้สลายไปตามุ่าทมาขันขึ้นเป็นตัวสมมุติผู้เป็นยิ่งมุดก็เป็นไปตามยิ่งมุดผู้เป็นสมมุติก็เป็นไปตามสมมุติของเขาเนี่ยทางอันก็กินงเหมือนั้นนี่แบบประมวลเรื่องความเกิดความตายทั้งหลายมามากมาน้อยจําได้มานได้ก็ตามให้ประมวลลงมาในท่าขันของเรา กองทุกทั้งมวลที่เกิดเป็นมากี่พบก,กี่ชาติการประม,มวลลงมาในกายในจิตทั้งเราที่กําลังปรากฏอยู่เวลานี้และแก้ไขกนลมที่จุดนี้จนให้รู้ตามเป็นจริงของมันทุกแง่ทุกมุมทุกสัดทุกส่วนทั้งธาตุทั้งขันทั้งจิตใจโดยเฉพาะจนกระทั่งไม่จนกระทั่งไม่มีอ,อะไรเหลือเป็นสิ่งที่ได้รับอยู่ภายในจิตใจให้ลูกหลวงอีกเลยก็เชื่อเป็นผู้รู้แจ้งแทงตลอด ในสัจธรรมทั้งหลายรู้เป็นโลกกวิถูรู้แจ้งโลกภายในขันธ์ของตนโลกคือขัน์รู้แจ้งโลกคือขันธ์อันนี้แล้วก็หมดปัญหาปัญหาเรื่องความทุกข์ความลำบากจะเคยเป็นมาจีดกับจิการก็มายุติกันลงที่จุดนี้ในเดือนที่จะเป็นต่อไปข้างหน้า กางพบการขาดเกี่ยวกับจองอปาช้าเกิดแก่จบตายในสถานที่นั้นพบนั้นพบนี้ก็หมดปัญหาลงในปัจจุบันนกกิจที่เบิสุดและด้วยสติปัญญาเป็นเครื่องสำักเรื่องก็ยุติเพียงน,นี้และการสแสดงก็ยุติเพียงน,นี้เอาละเจวัง <c oughs> ามาถึงนี้เทางไปเกิดมาแลรู้แก่ไปยังไงแล้วก็รู้ กำลังถอยลงไปขนาดไหนก็รู้ค่ะเไอ้ตัวรู้ตัวนี้มันเป็นไตรลกัลกษณ์หรือเปล่ามันจะเสื่อมลงไปได้อ๋อมันมันมีสิ่งที่เป็นไตรลักษณ์อยู่ในมันนั้นเราเราจึงพูดได้ว่ามันเป็นไตรลักษณ์ได้สิ่งที่แท้สิ่งนี้มันคือสมมติที่เหลือแม้นนิดนึงก็เป็นสมมตินั่นแหละคือไตรลกัก ที่กินมันเจริญขึ้นหรือเสื่อมลงเนี่ยตามอาการทั้งจิตทั้งสายดีสายชั่วมันมีอยู่ภายในจิตถ่าว่าจิตเจริญขึ้นเจริญขึ้นนีก็หมายถึงว่าจิตมันค่อยอาการทั้งจิตค่อยดีขึ้นนะมันแสดงความประหว่างกระจาดแจ้งออกมานี่เห็นชัดโดยลำดับดับลุกผ่องใสไปเรื่อยลำดับดับนี่มีเป็นอาการทั้งจิตทั้งนั้นแต่เราต้องเดินตามนี้ไม่เดินตามนี้ไม่ได้เพราะทางอย่างนี้เพราะฉงนั้นพยายามให้มันเจริญเขึ้นเรื่อยพอมันจะไปถึงจิตมันจะต้องไปแบบนี้ไปแบบอื่นไม่ได้เนี่ย อันนี้ต้องบอกว่าจิตเวลานี้จิตเจริญเวลานี้จิตเสือ่อมตัวจิตจริงๆถึงจะไม่จเจริญไม,ม่เสื่อมก็ตามแต่ว่าเราจะสามารถเอานั้นเ,าเอาไม่ได้เนี่ยอันนี้มันอันนี้อยู่รอบตัวของจิตจึงต้องแก้ไขตรงนี้เข้าไปเรียกว่าจิตมีไตรลักเพราะสิงมันไม่พาให้มีเข้าใจทั้งหมดตอนนี้แล้วอาการก็เป็นอาการที่แบบมันดีมันชั่วง่าย มันหมดทุงหมดตัวประกันทสองข้าฝ่ายดีฝ่ายชั่วเราที่พูดตะกี้นี้ว่าปาปะเป็นเงาบุคคลคุณยะปาปะเนี่ยบุคคลบุญฝ่ายดีปาปะแปลว่าบาปฝ่ายเจ้าหมองที่ทำให้เกิดความทุกข์เพราะมันผ่านนี้แล้วซึ่งเป็นอาการที่จะให้เกิดเพให้เจริญให้สวยมันสองอันนี้มันเป็นคู่แข่งบาปกับบุญเนี่ยเป็นคู่แข่งเพราะทั้งสองนี้มันท้าจากกิจพเนาเยนี้มันก็หมด คำที่ว่าจเจริญไม่เสื่อมหมดเลยเพราะไม่มีส่มุิก็ไปแทรกเลยนั้นก็นันมันพูดไม่ได้หละที่อาจจะเจริญไ,ไม่เสื่อมเพราะมันไม่เจริญไม่เสื่อมนี่ <c oughs> มันเข้าตัวพอแล้วเนว่าพอถึงขั้นมชัชจิมาในหลักธรรมชาติท่านถ้าพูดถึงหนึ่งเป็น่ายผลแล้วก็เนี่ยคือหลักมัจจิมาผลในหลักธรรมชาติเรอปผลมัจจิมาในหลักธรมมมมกธรมชาติฝ่ายมากนี่เดินเข้าไปเดินเข้าไปก็เป็นมัจจิม,มาคือศูนย์กลางตรงแน่วต่อจุดหมายอันนี้พอถึงจุดหมายอันนี้แล้ว อันนี้ก็เป็นมัจจิมาในหลักธรรมชาติคือมัจจิมาในสายผลโดยหลักธรรมชาติสต่วนถ้าที่ว่าจิตต้องเลื่อนไปนะเดินไปนี่งดคือจะหูกอะไรถึงเรียกว่าอาการเรียกอาการเียก,กจิตอาการเรียกธรรมคือจิตที่ครับไม่มีเวลานาทีอะไรครับจะเกี่ยวข้องเลยถ้ามีการสถานที่ก็จะเกี่ยวข้องกันไ,ไง สงัเงียบนั่งดีเวลากลางวันนี่เดินดีกว่านั่งตลอดคุณภาพเป็นไงฉันจะหันแล้วไม่ได้นั่งมันจะดีมากเกินไปก็พามันเดินนั่งมันง่วงว่าง่า้ทงเดินขนะดตอนคืนหึืสงัดนี้นั่งดีคือจิตมันแน่วถ้าจะมันพักนี้มันเป็นแน่ว ถ้าเราจินาทางด้งานปัญญานี่มันก็หม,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 มุนมันละเอียดแล้วออกมากผู้ชมมันสืทราบมันซึ้งไปทุกเนี่ยทุกมุมของปัญญาไม่คาดคานมันมันมันก็เบาตอนนั้นคาดคานมันช่วย